ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง FillTERTH กันอีกแล้วนะฮะ อีกแล้วนะฮะ <laughs> ลืมกำหนดเลยนะฮะคำว่าอีกแล้วนะ เดี๋ยวอัปเกรดหน่อย โอ เค เอ้ย โอเควันนี้เราก็มาอยู่ในเกมชกมวยกันนะครับผม มา เอาเลย ถ้าไม่ตายนี่เป็นถ้าไม่ตายครับ ตั้งกระเด็นกระเด็นกระดอนกระเด็นกระดอนกระเด็นกระดอนเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยถ้าไม่ตายครับ ปัง เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันรัวมันรัว รัวกูจีรัวกู GTA อีกฮะเอาฮะโอ้ยจังหวะนี้ผมโดนใส่ครับ เอาเลย เอาเลยเอ้ยเอ้ยถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายโอ้ย เสยข้างเสยข้างเสยข้างเอ้ยอ้ากูโดนตีเหี้ย มาถ้าไม้ตาย เอาเหรอเสยข้างเสยข้างเสยข้างเสยเสยเสยโจเอ้ยเทไปเอ้ย แทงเข้าแทงเข้า แล้วก็ใส่ใส่เอ้ยเอ้ยเราไม่ตายเอ้ยเอ้ยจังหวะนี้ยังไงเอ้ย KO กูนี่เหนื่อยไอ้เหี้ย ชนะไปแล้วนะครับ โอ้ได้เงิน140มันก็จะมีโฆษณาแบบนี้นะครับ แอปนี้ไม่ต้องไปโหลดนะครับมันตั๋วครับ กูไปลองทำมาดูแล้วไอ้เหี้ย หน้ากูเหมือนคุณยายแกนนี่เลยไอ้สัตว์ เอาดิผู้หญิงเหรอผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงเอาดิผู้หญิงเหรอผู้หญิงเหรอผู้หญิงผมชอบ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 รังแกผู้หญิงผมชอบรังแกคนไม่มีทางสู้ เฮ้ย เอาดิเอาดิ เอ้ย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 ไม่ตายถ้าไม่ตายมา เอ้ยไม่ตายไม่โดนก็มีนะทุกคน เอ้ยเอาเลยเอ้ย เอ้ย โอ้โห เอเอเอาเลยเสยคางสักหมัดเสยคางเสยคางสักหมัดเสอ้าวทำไมมันสะบัดตัวหมุนเอ้ย นี่แทงเข้า แทงเข้า แทงเข้า หมัด หมัด สักหมัดละกัน สักหมัดละกัน โอ้ย เอ้ย ถ้ามันยกมือขึ้นมาป้องกันหน้ามันนะครับทุกคน แสดงว่ามันกำลัง ป้องกันตัวนะครับ ถ้าเป็นวงสีฟ้าขึ้นนะ เอาเลย เอา เข้าสู่โหมด มวยบ้า ระห่ำซัมเดย์ โอเค จบแมตช์ไปแล้ว KO ไปแล้วนะฮะ มา อีกแมตช์หนึ่งสักแมตช์ มา อึดเอ้ย เฮ้ย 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 ขอเบาๆแล้วกัน เฮ้ย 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 เอาดิ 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 FillTERTH เหรอ เจ้ากับ you เหรอ เจ้ากับ I เหรอ จะเอากับ I ไหมล่ะ you จะเอากับ I เหรอ ไอสมิธ มาดิ ไอสมิธ สมิธโลเปสเหรอ เฮ้ยเฮ้ยผมโดนท่าไม่ตาย ผมก็ ท่าไม้ตายมันนะฮะ อ่ะท่าไม้ตายหน่อยละกัน เดี๋ยวผมจะเก็บท่าไม้ตายไว้ตอนสาย KO แม่ง มาเจอท่าไม้ตายไปใช้ KO นะเนี่ย มา มา เอ้ย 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 โดนสวนยับ โดนสวนยับ สวนยับ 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 โอ้ย ผมโดนสวนยับครับ โอ้ย โอ้ย เอ้ย เฮ้ย นี่แหละจังหวะ KO เฮ้ย KO เอ้ย เอ้ยสะใจเธอแล้วใช่ เคก็จบไปแล้วนะครับ ผมไม่ชอบถ่ายคลิปนานเปลืองความจำโทรศัพท์ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ คลิปตีมวยนะถ้าอยากให้ทำคลิปนี้ก็กดไลค์กันเยอะๆนะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะ สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ